สวัสดีค่ะ พบกับ Easy English by ครูเล็กนะคะครูเล็กก็จะมาทำคลิปสอนภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกพูดแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริง รวมถึงจะมีการแทรกนะคะ การทำข้อสอบท้ายคลิปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น O-NET GAT 9 วิชา เพื่อให้นักเรียนสามารถที่จะดูคลิปของครูเล็กได้ทุกเพศทุกวัยเลยเนาะเอาไปใช้พูดใช้สื่อสารใช้ในการทำงาน รวมถึงเอาไปใช้ในการทำข้อสอบด้วยค่ะสำหรับเรื่องแรกที่ครูเล็กจะมาแชร์นะคะก็คือเดี๋ยวครูเล็กยกตัวอย่างสถานการณ์ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนลองเดาดูว่าประโยคที่ครูเล็กสื่อสารนี้มันหมายความว่าอะไรนะคะ Today is my birthday, but you are not here. I wish you were here. วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน แต่คุณน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่ I wish you were here. แปลว่าอะไรคะ I wish you were here ทำไมครูเล็กพูด you were เป็นรูปอดีต ทำไมครูเล็กไม่พูด I wish you are here คำว่า wish นะคะ เป็นการพูดถึงสิ่งที่เราปรารถนาหรืออยากได้ถูกไหมเวลาที่เราปรารถนาใดๆก็ตามอะ แสดงว่าสิ่งนั้นเราไม่มีถูกไหมสมมติครูเล็กบอกว่าโอ้ยฉันปรารถนาฉันหวังว่าฉันจะรวยจังเลย แต่ตอนนี้ฉันไม่รวยถูกไหมคะ เพราะเราจะปรารถนาในสิ่งที่มันตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันไง ถ้าครูเล็กบอกว่าหูวันนี้เป็นวันเกิดฉันนะแต่ว่าคุณไม่ได้อยู่กับฉัน I wish you were here ก็เลยแปลว่าไงคะ ฉันหวังอะว่าคุณน่าจะอยู่ที่นี่เนาะ แต่จริงๆแล้วคุณไม่อยู่ถูกต้องค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราปรารถนาสิ่งที่ตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันนะคะ เราจะใช้ verb รูปอดีตนั่นคือ verb ช่องที่ 2 ค่ะนะคะยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นเช่น I don't have enough money to buy this book. I wish I had enough money. โหฉันไม่มีเงินพอเลยที่จะซื้อหนังสือเล่มนี้ ฉันหวังว่าฉันน่าจะมีเงินเนาะ I wish I had enough money. แล้วถ้าเกิดเราพูดเรื่องที่มันตรงข้ามความจริงในอดีตล่ะ จะใช้ verb รูปอะไรนะคะ ทบทวนเรื่อง tense สักนิดหนึ่งนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราพูดเรื่องอดีต นักเรียนจะคุ้นเคยกับการใช้ tense ที่ชื่อว่า past simple ใช่ไหมคะ คือการใช้ verb ช่องที่ 2 นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดในอดีตก่อนอดีตอีกเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะ ก็คือ tense ที่มันเป็น super past เลยค่ะ เกิดในอดีตก่อนนั้นอีก อธิบายเข้าใจง่ายๆ เช่นสมมุติว่าเมื่อคืนนี้มี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้หลังจากฉันอาบน้ำเสร็จ ฉันก็กินข้าว เมื่อคืนนี้หลังจากฉันอาบน้ำเสร็จ ฉันก็กินข้าว อาบน้ำเสร็จก่อนถูกไหมคะ เหตุการณ์ที่ 1 กินข้าวเหตุการณ์ที่ 2 เห็นไหมคะ เหตุการณ์ที่เกิดในอดีตก่อนอดีตอีกเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะ เขาจะใช้ tense ที่ชื่อว่า past perfect ค่ะ โครงสร้างก็คือ had บวก verb ช่องที่ 3 ฉะนั้นถ้านักเรียนพูดสิ่งที่ตรงข้ามความจริงในอดีตนะคะ เราจะพูด verb ที่มันเป็นอดีตขึ้นนะคะ เหมือนเวลาเราพูดสิ่งที่ตรงข้ามความจริงในปัจจุบัน เราจะใช้ verb รูปอดีต ถ้าตรงข้ามความจริงในอดีต ก็พูดเรื่องที่มันเป็นอดีตมากขึ้นนะคะ ก็คือ past perfect นั่นเอง ฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดสิ่งที่ตรงข้ามความจริงในอดีตนะคะ เช่น โอ้โห เมื่อคืนปาร์ตี้สนุกมากค่ะ แต่คุณไม่ได้ไปอ่ะ I wish you had been there.
I wish you had been there. ฉันหวังว่าคุณน่าจะได้อยู่ที่นั่นนะเมื่อคืนนี้ แต่ในความเป็นจริงคือเป็นไงคะ อยู่ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นนักเรียนลองจำไปใช้ดูเนาะ เวลาเราใช้คำว่า wish เราจะปรารถนาสิ่งที่เราไม่มี ถ้าสิ่งนั้นเราไม่มีในปัจจุบันเราก็ใช้ verb รูปอดีตจำง่ายๆ I wish you were here นะคะ เอาไว้เวลาอ้อนแฟนได้เนาะแบบโหยวันนี้วันเกิด วันนี้วันศุกร์ทำไมคุณไม่มา วันนี้วันพิเศษของฉันนะ I wish you were here อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะมาเข้าข้อสอบกันบ้างค่ะ ข้อสอบนะคะเจอบ่อยมากเลยเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันคือเรื่องของการใช้ tense ถูกไหมแล้วคนไทยอ่ะเราก็จะไม่คุ้นเคยว่าเฮ้ยทำไมต้องพูดมันเป็นอดีตขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ ข้อสอบที่ครูเล็กจะมาแชร์นะคะ คือข้อสอบ O-NET ค่ะ ปี 61 ของน้องๆม .6 นะคะ ข้อสอบ O-NET ปี 61 นะคะ ข้อ 23 นะคะ ตรงที่เป็น part grammar นะคะ บอกว่า Ben wishes แล้วก็เว้นช่องให้เราเติมนะคะ Ben wishes awake to watch the comet last night. เบนหวังว่าเขาน่าจะตื่นนะเพื่อดู comet comet คือดาวหางนะคะเมื่อคืนนี้ ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าเมื่อคืนนี้มันได้ตื่นไหมคะ ไม่ได้ตื่นถูกไหมเขาปรารถนาเบนเขาปรารถนาสิ่งที่ตรงข้ามความจริงในอดีต ใช้ verb รูปอดีต past verb 2 ไม่ได้นะคะ ต้องใช้อดีตกว่าก็คือ past perfect ก็คือ had บวก verb ช่องที่ 3 นักเรียนลองดู choice นะคะ ข้อ 1 he has stayed ข้อ 2 that he stay ข้อ 3 that he was staying ข้อ 4 he must have stayed ข้อ 5 that he should stay เห็น choice แล้วรู้เลยเนาะว่าตอบอะไร เขาปรารถนาตึ๊ดๆเมื่อคืนนี้ แสดงว่าปรารถนาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต ก็ต้องใช้ verb ที่อดีตกว่า ฉะนั้นคนนี้ตอบอะไรคะ ข้อ 1 ค่ะ Ben wishes he had stayed awake to watch the comet last night. เขาหวังว่าเขาน่าจะได้ตื่นมาดู comet นะเมื่อคืนนี้ แต่ไม่ได้ตื่น <laughs> โอเคไหมคะ เห็น choice แล้วรู้เลย คือจะบอกว่าถ้านักเรียนจำกฎ grammar ได้รู้วิธีใช้อะค่ะ เวลาเจอโจทย์ปุ๊บนักเรียนจะตอบได้เลยไงไม่ต้องมานั่งแปลทีละ choice นะคะ ฉะนั้นถ้าเราพูดสิ่งที่ตรงข้ามความจริงในปัจจุบันให้ใช้ verb รูปอดีต ถ้าตรงข้ามความจริงในอดีต ให้ใช้ verb รูปอดีตกว่า นั่นคือ past perfect had verb 3 นะคะ ก่อนปิดคลิปนี้นะคะ ครูเล็กก็อยากจะบอกว่า I wish you like my video clip. I wish you like my video clip นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากแชร์ฝากไลค์ให้ครูเล็กด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูเล็กจะทำคลิปสอนภาษาอังกฤษ พร้อมกับการสอนทำข้อสอบไปด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ฝากตั้งชื่อคลิปให้ครูเล็กด้วยนะคะ ก็คือฝึกภาษาไปด้วยพร้อมกับทำข้อสอบไปด้วยนะคะ ยังไม่รู้เลยจะตั้งว่าไงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ให้ครูเล็กด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ